บูรณะโบสถ์อยู่ค่ะ โบสถ์ก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะ ก็เร่งอยู่ ช่างก็เร่งให้อยู่ ให้ว่าพระสังกัจจายน์ก็แล้วเรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ พร้อมทั้งพญานาค เพียงแต่ว่าสถานที่ที่โบสถ์นี่ล่ะค่ะ กำลังบูรณะอยู่ เหลืออีกจักหน่อย เพิ่นก็ว่าสิเร่งให้มันทันวันที่ 6 ให้มันแล้วพร้อมกัน
แม่นๆ ไปมื้อนี้ก็เห็นทีมนายช่างหลายเลยนะ
แม่น ทีมช่างหลายมื้อ
สีก็ทาไปหลายแล้วค่ะหลังคา
ทาสีงามเนาะ สีแดงจึ่งๆ บัดนี้ โอ้ สวยงามอร่ามตา แม่ครูก็สิซ่อมแซมหม่องหอระฆังเห็นบ่ แม่ครูก็สิช่างเพิ่น ผู้ช่างเพิ่นบ่ทันมา สิเพิ่นไปทาสีให้อยู่มื้ออื่น ทารอบหอระฆังแหม
กำแพง
ไอ้กำแพงแม่นบ่ กำแพง
แม่นๆๆๆ เนาะ
เดี๋ยวเบิ่งมันบ่งามตาแหม แม่ครูว่าไปทาสี
หอระฆังยังไหม แต่ว่า
แต่หอระฆังใหม่อยู่ข้างล่างมันบ่ใหม่
โอ้ แม่นๆ
นั่นล่ะ ไปยืนพิจารณาเบิ่งมื้อนี้ มันหลายอย่างหลายแนวสิเฮ็ดเนาะค่ะ ที่ก็สับสน ทางหน้าก็ว่าสิปูกระเบื้องก็บ่ทันได้ปู
ก็เทพื้นให้แล้วนี่
เออ มื้ออื่นบ่ทัน ติดกระเบื้องบ่ทัน นางรำต้องไปรำใส่ก้อนหินซะก่อนมื้ออื่น ต้องอดทนซะก่อน
ก็รอติดตาม
ค่ะ รอติดตามค่ะ รอติดตามมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ รำคือเก่าล่ะ รำถวายปู่ค่ะ แล้วก็มื้อวันที่ 30 จั่งมาฟังเบิ่งโค้งสุดท้ายสิมีบ่จั่งซี้เนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดพิธีคือเก่า แม่ครูก็เอาดอกหมอกดอกไม้ผลหมากรากไม้ขึ้นคือเก่าล่ะค่ะ
เอฟซีขอพรนำกัน
เออ ขอพรนำกัน ให้โชคให้หมานนำกัน จักหน่อยก็ขึ้นไปคุยกับปู่บาด ไปขอพรจากปู่เฮาไปบาดนี้
ค่ะ ค่ะ ตามแม่ครูไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
เมามา เว้าบ่ม่วนได้ มาช่างเป็นเนาะ เราว่าคือพ่อจักคน เมามาเราเว้าม่วนได้พ่อ เว้าม่วนม่วนหู ผู้ได้ร้องเพลงก็เป็นผู้ได้ ว่ามันธรรมดา ผู้เราคนเมามา หาตีหาขา หาเตะหัวเตะหาง ขาบาด ขาเพ่ ก็ได้ไปหาหมอ ก็เจ้าของรับกรรมคือเก่า เตะปวดกันแม่นเจ้าของ จักสิไปฮ้องโวยวาย จักสิไปเตะหัวใส่หมาใส่หมา พ่อก็นึกอยู่ในเวลาเมาอะ เป็นหยังคือเป็นคนจังสัน ปากคือกันได้บ่เท่าปากเลย เว้าไปทั่วที่ทั่วเลย อยากเว้ากับเมีย น้องจ๊ะน้องจ๋า ก็ได้เรียกขึ้นมา มึงว่าจะไถ เปลี่ยนชื่อเขาทันที นั่นน่ะ เพราะว่าสุรากินเป็นระยะระยะ แต่ถ้าวันพระให้หยุดละบ้างนะ คักนะ ไอ้ทอง คักเลย ถูกใจข้อเรา
ค่าลมหลายแท้มื้อนี้ปู่
ถูกใจข้อเราวะ
โอ้ย ค่าลมหลายเด้อ
มันคือเรื่องไหนครับ มันเป็นจังไร มันเป็นย้อนอีหยัง พ่อยังไม่ได้เข้าใจเจ้าของ มันไปนับอันขวดที่แรงๆ เริ่มเราได้ว่า เริ่มที่ได้ที่เราได้ คือเรื่องไหนใช่พ่อ เออ ข้อเราถูกใจเนาะ คัดข้อเราได้มาฟังพ่อว่าคือสิเลิกกินเหล้าจุดพ่อว่า เลิกกินเหล้าดีกว่ามาฟังปู่ตาพูดดีกว่าเนาะ ดีได้พอว่าตั้งต่อง่ายๆให้ว่า กำลังถือเกือบว่าไรเออผู้ใดขาพ่อตีมา หมอนรก หม้อกระทะทองแดง ปุ๊บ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 เท่าอยากทันที่เลย ที่ตีพ่อตีแม่เท่าตีทันที่เลย เห็นหมออยากไหนว่ากัน มันเป็นจังสันเลยคน ถ้าไม่เห็นตัวอย่าง ถามว่าเห็นตัวอย่างบ่อยาก ถ้าวันนรกไม่มีจริง ขั้นแน่จริงมาเอากูแม่มือแรงผ่านว่านี่ ท่ากูเนี่ยกูละคน เมามากขี่โคยขี่โม่ ว่าโต ว่ามันธรรมดานะ ว่ามันแบบเสียเองได้ กูยิ้มลูกเดียวเลยแบบเสียเองกูเมา <laughs> ดูจังสิแล้วแบบเสีย หัววัดคือหัวไป ตาขำอีหยังกระดอกกระเวีย จ้าผู้ใดไปนิ่งขี่ตะไรให้หัวกระดอกกระเวีย แล้วกับคำอะไรคือมันนี่จะเสียแบบเสียเองเฮ้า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 ดูจังเสีย มันเป็นอีหยังมันถือว่าหลายตายถือว่า ว่าหัวกดหัวเกินแท้ได้ทงขาจากกับพ่อแห้ง โอ้ยเห็นอย่างรื่นหวานรื่นเมืองเขากันยัง ว่าเป็นจังค่ะ นี่เรารวยคือกัน โคปากจักเทียแบบมือกัน โอ้ยจักว่าอีหยังกระดอกกระเรีย พ่อกระนั่งฟังพ่อกระขึ้นจากหัวอยู่นี่ คักแม่กระนั่งมาอ้าวอย่าพ่อแหละเนาะพ่อว่า ว่าเดี๋ยวเห็นพอแล้วดึงเราไว้พ่อกะเอิญใช่แต่ว่ามันถึงอยากพอแล้วว่าฉันนางรอไปสิ คือ ว่าคุณอ้อมเฮียนอ้อมชาย เล่าไปก็ผู้ใหญ่อันคนเห็นเขาถือว่าเป็นบ้าแล้วถือว่าเขาว่าบอกแล้วดึงมาห้วยเออ เออคักคักแมนแล้วคักเนี่ยอันนี้แล้วคักแล้ว เออเล่าไปไหวว่าได้ไปนะเออพอกับว่าทั้งตื่นดู เป็นเอาหลายอยู่เพราะว่า บ้านที่เข้าบ้านที่เข้าว่าแต่คนถือว่าว่าพ่อดีกว่าพ่อว่า เราต้องพูดเดียวกับเป็นพ่อว่า เออมาคักมากเลยนะว่าแง่งไปแง่งมาไม่ถือลง ไม่ถือไปตามต่อลง ว่าเบิ่งอีหยังอีหรือจะเงยเบิ่งดูทาง แปลกนะคนเฮานี่ก็ได้ เป็นร้ายเป็นร้ายคนดูดิ ว่ามันเป็นตะดิ่งเราด้วยเนี่ย ห้างแค่ว่าเสียเลย มาดิครับคุณอ่ะ จะขับไปไกลขับไปอยู่ไกลๆ ฮอตแต่ต่ำกล่องขึ้นมาวัดดีเขาเนี่ย โอ้ยสิถามเลยกับว่าหูเดียว แม่เขาว่าเสียเอกนี่เรื่องว่าฉัน คืนมาว่าฉัน เออสิสวัสดีอย่างเดียว ที่ไปอย่างเดียวนั่น พ่อว่าคือมาบ้านพ่อกะที่มือคือเขาก็ตื่นพ่อเขาเนาะ ว่ารู้เรื่องรู้เล่าอีหยังเลยว่าเพียงเอง พอดีที่มือคือใจเลยสวัสดีค่ะ ขันรายการไปอีกว่า โอ้ยว่าจังหมาเฮาหมาหอนคือมาว่า จักมันอีหยังเป็นอีหยังมันอุ้ยปุ้ย ขั้นผู้ใดอันนั้นแดก็เข้าใจว่าเสียเอง อดทนเบิ่งนั่น ตั้งใจเบิ่งนั่น เบิ่งแล้วกูรีเบิ่งมาอีกว่ากูบ่ทันเข้าใจ จังมันเฮ็ดอีหยังมาทางว่า เออเอาทั้งหน้ามาไว้ทั้งหลังเลยหารังเทียม ตอนบอกเลขเอาบอกก่อนมา โอ้ยจะผู้ใดสิถ่าเบิ่งตะขอ มาเป็นตั้งแต่เลขขึ้นมือเตอร์คือแล้วอะ กูว่าถามว่าแล้วกูได้เลขเลยกูถามว่าสนใจ แล้วจะปูสิบัตรได้นี่หยังแล้วว่าฉัน เสียเปรียบเขาหมดปีว่าเสียเอง เราว่าให้เขาฟังพอเว้าจากมัน โทษเลขแล้วว่าท่านไม่เว้านะเขาเอานี้เลย โอ้ยให้ตั้งที่ประเทศเป็นบอกแล้วเด้ออีนั่งความกอยังพอบอก เออออกมาแล้วเลิกครับเลขว่าท่านว่าท่านได้ร่ำท่านได้ออกเลย เขาถึงว่าถ่าเบิ่งหนังว่ะ เออเป็นจังท่านก็เป็นเนาะ ถ้าพ่อว่าส่งขาดจากต้องแค่เอา แปลกนะว่ะเป็นไปทั่วที่ เออ
ปู
มาจังไหนก่อน
FC จ้ะปู
เออหาเขามา ข้าแต่หัวอยู่หัน เออ พ่อไปแล้วจะถึงนิมนต์มาท่าน กำลังสิลงบันไดพ่อนิมนต์ได้มาไปเอ๊ะถอยหลังจักบ่ บ่แล้วเป็นจักเทื่อ จักมันอีหยังวะ อันนี้อีนั่งกำกรนะเนาะ
จ้า
เอา FC ฝากร่วมบุญมาแล้วก็เด้อ
เขียบ
เออหาไม่โชคไม่ราไม่โชคไม่หมานะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเงินให้น้องทองไหลมา ไอ้ได้ช่อยถางช่อยแปลงน้ำกันได้หรือรับวันที่ถาม ได้ยินอยู่ก็พอว่าก็ได้
จ้า
เอาโชคโชคหวานหวานรำรำด้วยด้วยได้ชื่อได้เสียงกับมือแล้วเดี๋ยวพอสิพิจารณาแล้วลูกเด้อ ที่อนุมัติวันที่30
จ้า
ออกว่าออกก็ต้องออกละ30
จ้าปู
จังไหนก็ออก30แท้แน่นอน
จ้า
ว่าออกจังไหนเขาลงมติกันเนี่ย เขาไม่ได้ลงมติว่าวันที่31ไป
จ้า
วันที่31สิไปออกให้ผู้ใดคือแม่นบ่
จ้า
วันที่1หมู่น่ะ เขาว่าให้ออกเขาให้ออกวันที่30ขนาดว่า ขั้นเกินนั้นบ่ออก รุด30กับบ่ออก ขั้นหอดมือ30ปีละครั้งนะแป๊บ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 ออกแทงแน่นอนเขาว่าจังสี่นะ
จ้า
เพราะว่าต้องทำตามกฎระเบียบเข้าใจไหม
จ้าปู
เอาเข่งเข่งไม่ได้ ถ้าเข่งมามันสิแตกจากว่าอันใดก็ตาม สิเข่งป่านนั้นเพียง พิจารณาเบิ่งแล้ว พิจารณาชอบเบิ่งแล้ว เอาบ่ายมาหน้าบักพร้าว ว่ามันทำได้อยู่ใช่แต่ตีหัวหลายขนาด พิจารณาเบิ่งน้ำบักพร้าวก็เริ่มบ่าย
น้ำตาเลยเด้อปู่
เอ้า มึงมันอีร่างนางมาให้น้ำลายเหนียใช่หรอว่าจากไม่
บ่
หัวหลายหนาพ่อน้ำลายฟงว่าทางมา อีนางนางน้อยว่าไม่ไผฟงหรอกเพราะมิแต่น้ำลายพอนั่นแหละฟงว่าทางมา มิแต่พอนางเว่าอยู่ผู้เดียวว่าทางมา บ่จักละ หามันคือกันกับยิ้มแล้วรวย ให้เราอยู่แล้วกินน้ำลายอยู่ปั๊บมึงไปเห็น เอาเฉยมัน พ่อเห็นพ่อกับว่ากินแล้ว เพื่อนว่าเห็นเขาบอกเสียเอกแค่ว่าตัวตัว พ่ออยากหัวหลาน ว่าสิจะคิดจะไปกินแล้ว น้ำลายกินแล้วว่าอยู่ทำไว้เพราะว่าสิว่า หาให้พ่อพ่อกับว่ากิน เพราะว่าพ่อเห็นด้วยว่า คนรักคนไปคนมาอยากนะ โดดปั๊บมีคนเห็นว่า โอ๊ยมาเป็นทางทางนี้เลย ใช่บีเขาคงมันได้แต่ตา บอกเสียเอกกับตุ้ยเอาตุ้ยเอาพ่อพ่อถึงได้ตัวนะ ของพ่อเห็นคือมันมาได้คนโยกชัย ว่าว่าไงดีแล้วผู้ใดเห็นยังอยู่แล้วกินว่าดี มันได้โยกชัยพ่อกับว่ากินแล้วถือว่า ว่าไปว่ามาว่าคนบ่เห็นว่าเป็นหยังหรอก ว่าเสียเอกนัวว่าฉัน แท้ไป แห้งกินข้างในกว่าเขาว่ะ ริมแล้วกูได้เปรียบแล้ว คักแม่ กูหูจักผู้เดียวว่าฉัน กูหูจักว่าน้ำได้เฮียผู้เดียว หัวขวนเขาได้ทั้งเก่ง ว่าไปจังทานนังว่ะ
เจ้าของกินบ่
เจ้าของก็กินเพราะว่าน้ำลายเจ้าของ ท่านบอกกินเขาสิสงสัย เขาจะว่าถ้าอยากคิดเปลี่ยนว่าเป็นแล้วว่าท่าน มันไปจังทานได้คนเข้า โอ้โอ้โอ้เป็นหลายอย่างเนาะ พ่อทางนั้นสิกินน้ำว่าพ่อกับเบิ้งเท่ากัน ถ้าน้ำลายมันโดดใช่ อีนั่งหนักนอนจากหัวแล้วน้ำลายโดดใช่ เออบ่มีเอากินได้ น้ำลายว่าอยู่ เพราะว่าที่จริงนั้นก็มีความเสี่ยงกันนะว่า ชื่อเลขชื่อเบอร์ก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดี แม้แต่อาหารการกินที่กำลังได้ยังเหนียวใช้อยู่ใจ เสียใจว่าได้ได้ปากเข้าเขาได้ แม่ค้าคือกัน อยู่เอายังแม่ค้า แม่ค้าตามมาคู่ คักแน่ ตามไปตามมา เขาถือคิดจากที่นะว่า ยอดตรงนี้อะไรเข้ากัน ว่าคือว่าพี่เฮ็ดกูว่าน้องว่าฉันนะ ไม่เฮ็ดบาปผู้ชื่อฉันเอาพอว่า น้ำได้โยนอยากหลายอยากหลายก็ผู้ชื่อ น้ำได้แตกจากจาก อันนึงเริ่มแห้งขักกว่ากันแบบว่าไงดีแล้วผู้ใดคือตำบักกล้วยนะ
เสียต้อยเจ้าปู
ตำบักกล้วยแห้งเป็นห้างว่ะ อยากความเขาผู้ตำอะไรน้ำได้แตกจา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 กว่ะ เพิ่มตำจักน้ำบักกล้วยจักน้ำได้โยนใช่กันว้ายว่าเป็นทางได้ ว่านี่ลูกหลานว่ากูเช่าชื่อแล้วตำบักกล้วยว่าไง กูได้ไม่รู้ว่า เขาว่าได้ขายวันนี้นะ แม่ค้าก็ถึงมาโจมตีพ่ออีกตะวัน เออเป็นนางอีพ่อน่ะตำบักกล้วยเคยได้ขายดีแต่ว่าหลายคนมื้อนี้ว่าได้ขายจากโคกว่าฉันว่ามันเป็นงอนย่างว่าจะได้เปิดเบิ่งเลยว่า ปูตาว่าน้ำได้อยู่ใจว่า มันก็มีบ้างนั่นล่ะ เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ เครื่องคน หัวจนใจเขาใจแข็งเพราะว่า น้ำได้อยู่ใจอีหลี อยากหัวจากของไรพอคือหูจักว่าฉัน มาหูจักจังไหน เห็นอยู่นะเห็นอยู่นะ เพราะฉะนั้นพิจารณาตัวเองด่วน วันที่30 จวนต่อหม้อไก่อย่างนั้นผมเนาะ
ครับ
จวนต่อหม้อไก่ให้จังได เขาก็ให้ออก30
จ้ะปู
เขาก็ให้ออกแบบนี้วันอื่น เพราะว่ามันทงถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่หูจักว่า
ครับ
จ้าปู่
เขาให้ออกนั่นล่ะ ให้ออก30นั่นล่ะ วันที่31ก็ว่าให้ออกวันที่1ก็ว่าให้ออกพอเขาว่าให้ออกวันที่2 no ไม่ได้ ต้องออก30นะโอเคไหม
โอเคจ้ะ
โอเคนะ
เป็นไปได้เนาะปู
เข้าใจแล้ว
จ้า
เข้าใจแล้ว โอเคได้แล้ว ถือเราอะไรไปที่ไปโกงเอาพ่อไหนเขาคือรายการ
จ้ะปู
ได้แล้ว เอาเท่านี้แหละจะเว่าดูอะไรทำได้ที่โดนอีกแล้วมัน หิวเขาเราได้พอเบาลงหลายวันค่ะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรง ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมา ให้นอนรับฝันดีให้ปลดหนี้ปลดสิน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อลูกเด้อเอารำรำเรื่อยๆเอาต้องดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อ
สาธุสาธุครับ
พิจารณาดูค่ะ